สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลากัน ลูกชายไปตกปลามา
นี่นะตัวที่ไม่มีหัว เดี๋ยวว่า
นี่ได้หมึก ไปมาเมื่อคืน น้องเล็กน้องเล็กกับปู เดี๋ยวทำปลากินกัน นี่เล็กมาช่วยยายยกปลาหน่อยเร็วเล็ก นี่ทำปลากินกันค่ะเพื่อนๆ นี่ เมนูวันนี้
โอ้ย
เอาทำปลาลูกทำปลากัน อ้า เล็กช่วยยายดิยกไม่ไหว
ปล่อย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 
นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวทำปลากินกัน ทำปลากินกันวันนี้
อะไรเอากำลังมีดมา
กำลัง
กำลังมีดมา
กำลังมีด
อ้าวเร็ว
ไปลากสายยางมาด้วย
กล้องไปเอากำลังมีดมาดิ
มึงก็ปล่อยปลาแล้วก็เห็นไหม
เออนะ
อินทรีดำเอ้ย
กล้องไปลากสายยางมาที่กล้อง
สักดำ
มาช่วยกันช่วยกันทำปลาเนี่ยทำปลากินกัน
เอามีดไหนเลือกเอาเองเลย
ทำปลากินกัน
พ่ออันนี้สักไอ้สักดำใช่ไหม
อะไรก็ถุงมาที่ไป
พ่ออันนี้ไอ้สักดำเหรอ
ฮะ
ถุงมาใส่หมึกเอ้ยเดี๋ยวกำลังใส่ที่กำลัง
อืมสายยาง
แล้วเดี๋ยวนี้เอาถุงมาแยกให้นะแม็กเลยตกปลา
พ่อ พ่อ
ครับ
พ่อ
อะไร
อันนี้ไอ้สักดำเหรอหรือไอ้สักเหลือง
ถุงนั้นไง เออไอสักเหลือง
เหลือง
ไปเฝ้าตรงกดจุดอย่างเดียวเลยเหรอ
นี่ใส่ตู้
พ่อเอาสายยางให้แล้วน่ะ
ผมใส่หมึกให้เลย
อันนี้ด้วยเนี่ยแม็กถุงเนี่ยเอาไปนะ
น่ะสายยาง
นี่ไอ้สากค่ะสาก
สักเหลือง
สากสาก
แยกไว้นะ นี่ไหน
เออ
โอเค
เอาต้องช่วยกันเร็ว
ต้องระวังมีด
ช่วยกันเร็ว เดี๋ยวทำปลากินกัน
นี่
เดี๋ยวช่วยกัน
เปิดน้ำเปิดน้ำ
ไม่มี
นี่ไง
เปิดน้ำเปิดน้ำนิดนึง
ไปมาเมื่อคืนค่ะ เพื่อน
เอามีดมาเหมือนประชดเลย
เสร็จแล้วเล่ม
ๆนี่ลูกชาย
น้ำล้างมือนะ
โอ้โห
เปิดน้ำแรงก็
นี่สาก
แรงสุดแล้ว
โอ้มีไข่เหรอ
ถ้ามีลูกปลาหนูขอไปทอด
ลูกปลาอะไรไม่มีปลาตัวเล็กไง
แล้วก็จะเผาเปลือกตรงนั้นเอาละ
อยากกินสเต็กปลาเหรอ
อืม แล้วกินหมดกี่วันเนี่ย
เบาน้ำเบาน้ำเบาน้ำ
พ่อแล้วจะกินหมดกี่วันเนี่ย
อืม
อเล็กเอาเอาปลาหมึกไปไหน
เออ ไม่ว่า
กล้องคุยคุยคุยกล้องกับยายก่อน
อืม เนื้อทอดเกล็ดปลา ที่จิ๋วมากที่สุด อันนี้ปลาใคร
นี่ไงกล้องทำอันนี้
ไม่ ไม่เอา
เนี่ย
ไม่เอา
จะทำอันไหน
หนู หนูเห็นแล้วหนูอยากถอด
เนี่ย
ได้หนูทำตัวนี้เหรอ
ทำบนโฟมอ่ะ
ได้หนูทำตัวนี้เหรอ
ไม่เอามีดใหญ่
กล้องเลย
นี่ผมไม่ได้ผม
ก็ทำปลาอะไรอยู่อะ
กินแล้วมีดก็มีปัญหา
ปลาที่ใหญ่มากที่สุด
อันนี้ลูกชาย เนี่ย
ไม่เชื่อ ทำเป็นเหรอ
นี่ลูกชายไปตกปลามาเมื่อคืนนี้
ไม่เชื่อมาดูดิปลาที่ใหญ่มากที่สุด
แล้วตัวนี้ใครทำเนี่ย
นี่ลูกเขย <laughs> แล้วครอบครัว
ไม่มีไข่ไว้เราโดนไข่
นี่
ใครเอาหินแล้วมีดมั่ง
ปลาหมึกได้มาสดๆจากทะเลเลยเพื่อนๆ
พออ่ะเอามา
เสียงนี่
เดี๋ยวทีเดียว
ไอ้สากโอ้ไอ้สากไอ้สากเพื่อนๆสาก
สู้สักหนูไม่ได้หรอกใหญ่กว่า
สากไอ้สาก เดี๋ยวทำกับข้าวกินกัน
มีมีดนั่นนะมีดปลายแหลมเนี่ย
ใหญ่
เอาปลาอะไรบอกด้วยบอกชื่อด้วย
ที่กล้องอ่ะเป้อันนี้คม
ปลาสาก
อ่ะให้ดูให้ให้ภาพดูอันนี้ปลาอะไร
ปลาสาก
นี่ปลาอะไร
สละ
ปลาอะไรเล็กบอก
ปลาสละ ปลาสละ
สละสละอันนี้ก็สละค่ะทำเค็มอร่อยทำอะไรก็อร่อยปลาสดเพื่อนๆ
ต้องตัวประมาณนี้
ถ้าใครอยากได้ปลาอย่างนี้ไปเที่ยวเรือเราได้ เรือสำเภาทอง กับประสิทธิ์พร
ของจำนง
เอ้ย
จำนง
พรจำนง <laughs> พรจำนงกับสำเภาทอง
มีไข่ปะ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หก
นี่เราจะเขียนนี่แหละ
ถ้าใครอยากไปนะ มีเรือไปไดหมึก
งัดกี่นาที
ไปหาปลา ไปตกปลาใหญ่
แป๊บเดียว
มันอ่อนแรง
ถ้าโควิดหมดแล้วโทรมาได้นะ
หมึกถึงแดงเกือบเลยเหรอ
วันนี้บ้านเราเป็นพื้นที่สีแดง
สาวไม่ทัน
เราอยู่บ้าน
ไม่พอไหม
อะไร
ปลาหมึกสดๆเลยเอามาจากทะเลเลย
จะกลัวไหม
เฮ้ยไม่ใช่แบบนี้
ถามพ่อ
ตัวใหญ่ๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวยำปลาหมึกกินกัน
เนื้อยังใหญ่เลย
เมนูวันนี้ นี
มาตักเล่นไหมล่ะมา
่ค่ะ
ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ปะ
เพื่อนๆ นี่ดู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 อันนี้ครึ่ง
จะครึ่งเคยเห็น
อันนี้ครึ่งตัว เพื่อน
โอ้โหเลือดอุ้ยอุ้ย
โอ้ ย ครึ่งตัวค่ะเพื่อนๆ
ใครล้างยายล้าง
เลือดเต็ม
อ่ะพูดพูดเพราะๆที่ลูกพูดเพราะๆเร็ว เร็ว
เปิดน้ำ
ยายกำลังอัดอยู่ เดี๋ยว
ไม่มีอะ
ไม่มีไข่อ่อนๆนะ
พ่อก็ล้างเลือดของปลา
อันนี้ปูค่ะเพื่อนๆ ปูปูม้า ปูม้ายำอร่อยตำส้มตำปูปลาร้า นี่เพื่อนๆ
หางทำอะไรอะ
เอาไปตัดเอาไป
สกราฟเหรอ
เอาไปตัดโชว์เชฟครับ
หนูเขามังไม่ใบสิครับ
หนูจะดูคนทำ
ต้องไปเอาคำ
เขามังไม่ไฟ
หนูจะไม่ทำ
ต้องถอยเราจะนั่งทำปลา
เออช่วยกัน
กล้องจะไม่ทำ
นี่น้องเล็กให้ตรงนี้เนี่ยกล้องอยู่ตรงนี้ลูก
หนูไม่ทำ
เนี่ยน้องเล็กมาทำตรงนี้ลูก น้องเล็กมาทำตรงนี้ครับ
เดี๋ยวทำเองมั้ย
อ่ะช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะ
เอามีดมาให้หนูเล่มหนึ่งหนูจะทำตัวเล็ก
อื้อแม่ แม่จ๋า นี่ลูกชายช่วยกัน ลูกชาย
เก้าอี้ไม้หายไปไหนแล้ว
ช่วยกัน
ที่ไม้ขึ้นเรือหมดแล้ว
ฮะ
ช่วยกัน
ขึ้นเรือหมดแล้ว
ตัวเล็กๆกันนะ
อืม
เอาเฮ้ยเอาไปตอนไหน
แล้วเราดูไม้ไหมพ่อดิพ่อจะทุบ กระดูกมัน
ไม้ จากไหนอะ
ที่สาม
เอามินิโต้ทุบได้ปะล่ะ
ทำข้าวต้มอร่อยมาก
ประจำตาต้องทำไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะดูได้กี่นาทีแล้วเอาแค่ยี่สิบนาที ดูเดินเวลากี่นาทีแล้ว
เจ็ดนาที
เออเอาไปยี่สิบนาที ทำปลากินกันค่ะเพื่อนๆทำปลากินกัน
พ่อตรงนี้ทำอะไรอ่ะ นี่ไง
ลูกชายไปตกมาเมื่อคืนเมื่อวานนี้ เอ่อเรือที่เรือทำสีลงใหม่ ไปได้ไปได้หมึกได้ปลามา ได้ปลาหมึกได้ปูมากินกัน ถ้าใครชอบติดตามคลิปเรานะเรามีอะไรดีๆให้ดู ของอร่อยอร่อย
ใหญ่
ดูใหญ่มากเพื่อนๆนี่ดูใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนี่ครึ่งครึ่งตัวนะเพื่อนๆหนึ่งตัวยกไม่ไหวเลย ตกมา
พ่ออันนี้ผ่าครึ่งเลยเหรอ
ทำเค็มอร่อยทำอะไรอร่อยทุกอย่างเลยปลามันสด
เดี๋ยวพ่อทำเองเดี๋ยวพ่อทำเอง บอกให้เอาปลาหมึกออกไปเดี๋ยวโดนน้ำจืดเน่าหมดโอ้
น้องเล็กทำได้เหรอลูก
ยายเอาไป
อ่าเดี๋ยวยายทำเองเดี๋ยวยายทำ เพื่อนๆดูเนื้อมันนี่ดู สดๆจากทะเลเลยเพื่อนๆนี
เหนียว เอา
่ สดจากทะเลเลยจ้า
ไม่ผ่านจากหลังนู่นนะไม่ต้องดึง ผ่านหลังข้างหลัง
แมงไวมันไอ้แมงวันจะไข่ด้วย
นี่เก็บไว้ไอ้ยำไอ้ยำ
ไอ้นี่แม่ไอ้นี่แล้วแม่ไปไหนอ่ะ พี่ตาอ่ะ
อยู่ใน
อยู่
ในพ่งข้าง
อยู่หลังบ้านอ่ะ เล็กแปลมา
เดี๋ยวก็เอามาให้
เดี๋ยวค่อยใช่ไหม
เอากำลังอะไรนะคุณเลย
ปูม้าเพื่อนๆนี่ปูม้า ปูม้า
อยู่ข้างใน ข้างในยังไม่ทิ้ง
ข้างใน
เอามาคุณ
ตายาวไปทอด
อร่อย
เอากำมังนั้นมาไง
อืมอร่อยมาก
ข้างในเอาไปกินได้อยู่นะ
ใช่กินได้หมด
เนี่ย
ไงอะทิ้งนะ
ทุกอย่าง
ผ่า
เนี่ยใส่นี่เลยใส่นี่เลยลูก
ตาเอาเครื่องในมันไหมอ่ะ
เอา
เอาดิ
เอาที่ครับ
ระวังเหงือก
นี่ดูหลานชายทำหลานชายก็เก่งนี่หลานชายหลานชายก็ช่วยทำปลา
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
นี่หลานชายก็ช่วยกันเราช่วยกัน
ไฟเซยใช้ได้หมดอ่ะ
เอาไว้ไหนอ่ะ
ไม่ผ่ายนะ
ใส่กระมังเลย
กระบังไหน
อามใหญ่ไปไม่ผ่ายอีก
ลูกชายลูกชาย
นู่นนะนู่นนะ
อันนี้ลูกชายลูกชายไปตกปลามาเมื่อ
เนี่ยนะ
เข้าด้วย
คืนนี้ น
ไม่จะผ่าให้เป็น
ี่ ชาย
เด็กเปิดน้ำทำอะไร
ต้องเขียงนู่นนะ
เล็กทำอะไรบ้างเมนูวันนี้คิดว่าจะทำอะไรดี
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เกาหลังอ่ะ
อ้าว
มืออะไรบ้าง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่เอา เห็นตุ่มไหม
เพื่อนดูเพื่อนเพื่อน
โดนกัด
นี่
นี่
นี่สวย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 
เห็นไหม
นี่บ้านเราเอง
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
บ้านเรา
อืม
ยังไม่เห็นว่ามันไม่มีมันยังไม่กัดนะ
ไอ้สาก ไอ้สากไอ้สาก ต้มยำต้มยำนะ
จากอะไรจากเหลือง
ตรงนี้
เหลือง
อันนี้แดงเจ๋เลย
จากอะไร จากอะไรน้องเล็ก
จากเหลือง
จากเหลืองเลยครับ ทำอะไรทำอะไรกินอร่อย
ทำอะไรก็ได้
เอาให้ตรงๆเลย
ทำอะไรกินครับ
เนี่ยบอลนี้
ทำอะไรกินดี
ต้มยำ
ต้มยำแล้วอะไรอีกอะไรอีก
ทอด
อืม เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำอาหารเมนูปลาอร่อยอร่อย ตัวใหญ่มาก
โอเคยังนะแม็ก
ตัวใหญ่จริงๆ
อืม ไม่ใช่
ตรงไหน
นิดนึงเถิบนิดนึง
ใช่ไหม
เล็กดูถุงขยะมาด้วย
ใช่
ครับ ใหญ่ไหม โอเคยัง ทิ้งฟองก็ได้นะ
นี่
โอเคตูดเริ่มสดแล้ว
ไข่หูไข่
เฮ้ยมันวางตากแดดไหมอ่ะ วางนี้ เล็กไปยกมา
เพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำอาหารอร่อย
วางก็ได้
ตรงไง
ติดตามเรานะ สวัสดีจ้า